ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว พี่น้องถึงแล้ว ถึงแล้วครับพี่น้องถึงแล้ว มันๆเลยครับได้ต้มแล้วครับพี่น้อง ได้ต้มแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวปูอีสานพลัดถิ่นครับมื้อนี้สิมา พามาใส่หม่องครับ มาใส่หม่องสองปาก นี่ครับ มองเก่าเส้นครับมองเจ็ดเส้นครับมาล่องไม้หน่อยเพิ่งครับไม้นี่ก็ประมาณ3 ไร่ได้ครับพี่น้อง มื้อนี้มาล่องไม้หน่อยก่อนครับเพราะว่าไอ้พอท่านอยากไปไกลเนาะเพราะตอนนี้โรคระบาดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมขอโตใส่ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อเช้ามาพ้อกันครับว่า ครับพี่น้องใส่มองแล้วแล้วครับว่า ยามกลับได้3 ตัวครับนี่3 ตัวครับ ไล่มองแล้วครับเอาลงไปถ่ายว่าไรพี่น้องโทรศัพท์เปียก นี่ครับ ปานนี้แหละ3 ตัวพี่น้องเลี้ยวแรงแล้ว เลี้ยวแรงเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าพ้อกันครับ มื้อเช้าพ้อครับอีสานพลัดถิ่นครับว่าแต่หมานบ่ มื้อเช้าพ้อกันไหมครับสำหรับ แรงนี่ ไปก่อนครับเดี๋ยวมื้อเช้าพ้อกันสวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเช้าๆครับ ตอนนี้ได้เวลามายามมองแล้วก็ยามมุ้งแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งว่าสิเป็นจังไดพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง อย่ามองกันครับโอ้ยห้อยหลุดตัวนี้ ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นไหมครับสะท้อนเสียงนะครับ ตัวแรก โอ้ปลาคอพี่น้อง โอ้ปลาคอใหญ่ครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ปลาคอใหญ่แล้ว ตัวสองพี่น้องตัวสองแล้ว นี่ครับตัวสอง มันเลยพี่น้อง3 ตัวแล้วนับเด้อพี่น้องนับซอยกันเด้อ นับซอยกัน นับซอยบ่าวปูเด้อพี่น้อง ตัวสามแล้ว ตัวสี่พี่น้อง มันครับบ่อธรรมชาตินะครับ ตัวหาพี่น้องไล่กันไปเลย มันเลยครับ ตัวหาครับ ตัวหกครับพี่น้อง ตัวหกแล้วอู้มันครับมันนี่ ตัวหกตัวเจ็ดพี่น้อง ตัวเจ็ดครับ มันมาแล้วพี่น้อง ตัวแปดตัวเจ็ดตัวเก้าโอ้ปลาหมอใหญ่ มันคือถือว่า อ๋อปลาเข็งพี่น้อง โอ้ปลาเข็ง ปลาเข็งไงครับ เดี๋ยวว่าปูสิมาเก็บตะไคร้ทีหลังครับพี่น้อง ครับผ่านไปปากหนึ่งแล้วเดี๋ยวเบิ่งปากสองครับ หนึ่งตัวครับปากสองอันนี้เก้าเส้นครับ อันนี้เจ็ด เก้าเส้นเก้าเส้น หนึ่งตัว โอ้โหโฟมตีนเลยพี่น้องโฟมตีนละ โอ้ สองสามหมานหมานพี่น้อง โอ้เบิ่งเอาหมานคักพี่น้องเอ้ย ปลาหมอตายแล้วมั้งสี่ โอ้หมานคักพี่น้องเอ้ย โอ้เน่าแล้วก็มีโอ้ยเนาะ พี่น้องหมาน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 พี่น้องเอ้ยหมานอีกแล้วโอ้ ไป เดี๋ยวผมจะมาเก็บทีหลังพี่น้อง อันนี้เก้าเส้นพี่น้องเบิ่งเอาหูนปลานิ่นใหญ่ครับ มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้ว เก้าเส้นพี่น้อง หูน มันมาแล้วครับ เอาไปนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเก็บทีหลัง ถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน มาจะบ่ถือปลาพี่น้องเอ้ยโอ้โห โอ้ นี่พี่น้อง มานี่แล้วครับเก้าเส้น ไปต่อครับ เก้าเส้นสามตัวบอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพูด น้ำลึกในผักสวงนี่ ไงพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมมาเก็บทีหลังครับ นี่แล้วพี่น้องกันนะโอ้บอกใหญ่เลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมานครับหมาน โอ้ นี่เขาคูเลย เขาคูเลย หมานพี่น้องเอ้ย นี่ก็ถืออีกพี่น้องนี่ก็ถืออีกหมานครับ ป๊าดพี่น้องคือหมานครับเตะ ถืออีกแล้วพี่น้องนี่หมานอีกแล้ว ถืออีกแล้วพี่น้องถือครับ โอ้หมานครับถือว่า พี่น้องเอ้ย นับตัวไม่ได้หรอ โอ้ยถือครับพี่น้องเอ้ย ถืออีกแล้ว พูดหมานชิบหายเลย โอ้ยตัวนี้ขาวเลย ถืออีกแล้วพี่น้องพูด ไปขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้องบัดนี้ ครับพี่น้องแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่แล้วง่ายนะพี่น้องปลดปลาดิ
เยอะ
หลายเกิน โอ้ยพี่น้อง นี่เก้าเส้น ขอตัวกลับบ้านก่อนพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวปูเนี่ยเด้อ อันนี้หมายธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่ ครับหมายธรรมชาติ เดี๋ยวคลิปมาพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ